ก็ พบกับผม JacKle Gamer ไม่ค่อยแนะนำตัว นะ ก็เปลี่ยนแนวบุคลิก อาจจะเปลี่ยนแนวพัฒนาไปเรื่อยตาม เหตุการณ์ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 4สินะ เฮ้ยออกไปดีกว่าเฮ้ยมานี่บึ้ม นี่ แข่งต่อไป เฮ้ย succeed room ไหนวะ เองไปทำอะไรไหมเจ็บคออีกเลยเนี่ย ไปวากเหรอ
สแตน สแตน
อ๋อสตรอง
สแตน
สแตนหาอะไร
เชียร์ไง
อ๋อ
กีฬาสีวันเนี้ย
เอ้า
อ๋อชิบหายเลย
เองจะไปร้องทำไมเนี่ยอยู่เฉยๆไม่เป็นอ่ะ ฮะ
เพื่อทีมไง ไม่ได้เพื่อตัวเราเองคนเดียว
ไม่ เชียแล้วเฮ้ยบิว เอาเฮ้ยโดนได้ไงเฮ้ย เอา succeed room อยู่ไหนวะปกติน่าจะมีนี่ เฮ้ยเดี๋ยวขอย้อนก่อน ไอ้บิวเองไปที่ผ่านเลย ไปที่ผ่านเลยไป เฮ้ย ด้านบนเหรอ เฮ้ย โดดดิเฮ้ยไม่โดดจะขึ้นได้เหรอ อ่ะ มีอะไรไหมเนี่ย ใช่ด้วย succeed room เฮ้ย secret room succeed อะไร เอาละปัญหาละ เอ้า <laughs> นี่มันเอ็กโคหรือเปล่าเนี่ยวะไปว่ามา <laughs> เฮ้ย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  นี่ ทางไหนไปทางไหนเดี๋ยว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  เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  ไม่ ไม่ โผล่ไหนอีกเนี่ย ครบยังเนี่ยเจมครบยัง ครบแล้วผ่าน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 
เนี่ย
จะผ่านไหมเนี่ย เอบีโอรีซินมาดิตัวเองอ่ะจะได้เข้ากัน คนหนึ่งเป็นใบ้คนหนึ่งตาบอดไง <laughs> เฮ้ยทันด้วย ไปลงอีกรอบ เรายังไม่ผ่านนะ
เนาะรีซินก่อน
เออ <laughs> เออ แล้วมันร้องได้เหรอ เข้าเลย ไปไม่ต้องเข้าซักซีดแล้ว เก็บของอย่างเดียว ฮะด่านใหม่หรือด่านใหม่หรือด่านเก่าเนี่ย ด่านใหม่นี่หว่าซักซีดรูม
ไม่
เฮ้ยเดี๋ยว เข้าไม่ได้ เออเดี๋ยวมันแปลกๆอะบิวตรงเนี้ย เนี่ยตรงป่าเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ย มันเข้าไม่ได้ เฮ้ยด่านนี้ก็มี success room เนี่ยเฮ้ย secret room เออ ใช่ไหมตรงเนี้ยไม่ใช่มันไม่น่าจะออกปันตื้นขนาดนี้ เออลาก่อยบิว เฮ้ย เออ เอ้าโอ้ อะไรเนี่ย เล่นอะไรกันเนี่ย
อืม
อ๋อ เออ <laughs> เร็วโห เราไปคนเดียวก็ได้เราโซโล่อยู่แล้ว โอ้อยู่นี่เลย อะไรเนี่ย เฮ้ย โอ้อยู่โคตรไกล โอ้อยู่โคตรไกลเลย เอาหล่นไม่ ดีที่อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวดูก่อนมีเจมไหมไม่มี ปล่อยไป อยู่ช้าดีกว่าไม่รอด เฮ้ยไม่น่าใช่เลย โอ้ย ไกลโคตร นะทำไมบิวมันเงียบๆก็คงจะ รู้กันนะทางบ้านมันไม่เอื้อมเลย channel ของมันก็ SRF ขึ้นหน้านะถ้าใครอยากไปดู channel มัน ของผมก็เนี่ย คงจะรู้ชื่อ channel ผมแล้วใครที่เข้ามาดูก็น่าจะรู้แล้วเนี่ย ไม่งั้นคงเข้ามาไม่ถูก แล้วก็รอทีนี้ โอ้เกิดโคตรไกล เฮ้ยอย่าเพิ่งออก อ๋อไปแล้วโอเค อย่างน้อยเราก็ผ่าน ดูเหมือนว่าทางบ้านจะให้เลิกเล่นนะ โอ้ด่าน3จะรอดไหมเนี่ยเล่นคนเดียวเนี่ย เจอ secret room หน่อยเฮ้อะ เอาโยนโดนตัวเอง เราจะ เล่นคนเดียว จนกว่าจะผ่าน เอาแล้วไง จะไปยังไงเนี่ย จะไปยังไงล่ะทีนี้ โอ้ยไม่ถึง โอเคครับก็ขอจบ part เพียงเท่านี้ มันเล่นคนเดียวมันไปไม่ได้มันเป็น map สำหรับ2คนก็ ขอบคุณที่รับชมกันมานะครับ สำหรับ part ที่ 4 ของเกม battleblock theater นะ ก็มาพบกันใหม่ใน part 5 สวัสดีครับ